สวัสดีครับ พบช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่ เช่นเคยครับ วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับตัวหน้าช่อง ตัวฟรีล่าสุดที่ลงไป นิวคาสเซิลเวสต์แฮมยูไนเต็ดจบ ศูนย์ต่อสอง เพื่อนๆสามารถชมคลิป อี พี ย้อนหลังน้าได้เลยนะครับ สำหรับบอลในครอบครัวของน้าเอง แปด ตัว เข้าไป แปด ตัว win win บวกบวกกันไปในครอบครัว บ้านเขียวน้าเองและบอลเต็ง ตัวเดียวสเต็ปสด หนึ่งถึงสิบ คู่ มีครบจบทุกวัน ในครอบครัวของน้าไว้เป็นแนวทางให้นะครับ สนใจอยากไปลุยต่อ รับแนวทาง ติดต่อสอบถามมาได้เลย น้าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้สามารถสอบถามได้เลยครับ วันนี้วิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนลีกอินเตอร์มิลาน อิตาลี พบไลป์ซิกเยอรมัน สนามจูเซปเป้เมอันซาเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ยังไม่เคยเจอกันมาสักเกม สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสอง มาชมภาพรวมสถิติเจ้าบ้าน วันนี้เจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน เกมนี้ได้เฝ้ารัง เชื่อว่าจัดเต็มแน่นอน โดยยังใช้แผน สาม ห้า สอง แนวรับส่งทางด้านสเตฟานคุมแผงหลัง เช่นเดิมแดนกลางนำโดยคริสยัน อัตลานีนำทัพปั้นเกม โดยมีนิโคโล บาเลล่ากับเฮลิกยาน ตัวข้างค่อยสนับสนุนคู่แดนหน้าเป็นทางตูรามกับตาเลมี่ล่าตาข่ายคู่กันในเกมนี้ ทางฝั่งของทีมเยือนมาโกเฮดโค้ชไลซิก ทีมอันดับสามบุนเดสลีกาเยอรมันต้องหาทางแก้ฟอร์ม หลังจากเสมอหนึ่งแพ้สามจากสี่เกมล่าสุด ส่วนความพร้อมยังขาดบิดเชียบูดาวิดลอยและชาบีซิมมอน เจ็ด นัดยิง สอง ประตู รวมถึงต้องเช็คฟิตลูคัสโคนสเตอร์มัน สำหรับแผนของทีมใช้วันนี้ระบบมา สี่ สี่ สอง ตรงกลางเป็นอาเธอร์กับอามาดูไฮดาร่าคอนโทรลเกม ส่วนคู่หัวหอกโอเปนด้ากับเบนจามินเซตโกยิงรวมกัน สิบสาม ประตูในทุกรายการ บอลวันนี้จากแนวทางของน้าเองศักยภาพทีมภาพรวมกันดูมองว่าทีมลุ้นแชมป์อย่างอินเตอร์มิลานพวกเขาก็ถือว่ายังค่อนข้างดูเหนือกว่าและดูดีกว่าอยู่ในทุกๆมุมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานจะเป็นฝ่ายมาเก็บสามแต้มและลุ้นได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงเกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์อินเตอร์มิลานเหมาะสมกว่าสามแต้มและลุ้นให้ยิงขาดได้ได้อย่างแน่นอนเอาอยู่ครับบอลคู่นี้ระดับความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแนวทางน้าเองก็มีเท่านี้ ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างน้าออกไปสามารถคอมเมนต์บอกน้าหรือสวนทางน้ามาได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดน้าขออภัยด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกที่ติดตามอยู่ฝากติดตามช่องน้าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวันต่อไป ขอบคุณครับ